สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาคริตอวดรถป้ายแดงที่สร้างเพื่อบุตรและภรรยา เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่ได้มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้หันมาเป็นเกษตรกรทำไร่ทำสวนและได้มีผลผลิตมากมายสำหรับชาคริตแย้มนามนักแสดงที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากกับซิทคอมเรื่องเป็นต่อและมีผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องฮีโร่และต้องบอกว่าหลังจากพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกับภรรยาสาวแอนภัทธิราหลังมีบุตรชายน้องโพไปนั้นต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีบุตรมาชาคริตแย้มนามก็ได้เปลี่ยนจากคนสองใจมารักเดียวใจเดียวไปอย่างถาวรเพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อบุตรชายหนักมากและล่าสุดชาคริตอวดรถป้ายแดงคันใหม่จากน้ำพักน้ำแรงที่สร้างเพื่อบุตรกับภรรยาโดยงานนี้ชาคริตก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่นและระบุข้อความว่าอยากจะโม้ว่าได้ Mitsubishi Xpander Cross มาขับเลยขับไปลุยสวนจันทร์มาแหละเอาจริงตั้งแต่เดินทางออกจากกรุงเทพถึงจันทบุรีนี่นั่งสบายๆเลยนะไม่เมื่อยเลยข้างในก็กว้างขวางรองรับได้สูงสุดเจ็ดที่นั่งขนาดยองยังเอาบ้านเข้าไปสร้างได้เป็นหลังเลยอะต่อแถมยังต้องขนมะพร้าวไปส่งลงอีกกะว่าจะเอาอีกคันมาขนแต่คุณพระมันขนหมดได้ภายในคันเดียวอยู่ในเมืองก็ขับเทได้อยู่ในสวนก็ขับได้คล่องตัวสบายๆแข็งแรงตอบโจทย์ความเป็นรถครอบครัวสายลุยแม้คันนี้มันโดนใจพ่อจริงๆครอบครัวไหนอยากมีรถอเนกประสงค์กว้างๆใช้งานได้หลากหลายขับในเมืองก็ง่ายขับเที่ยวไกลๆก็สบายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ